With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear.
ก็ชื่อเอกสิทธิ์งามพิเชษนะครับ ชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ ตอนนี้เราทำโรงแรมแมวนะครับ ชื่อโรงแรมแมวเมาเมาอยู่ที่พัทยา
With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun.
ไม่มีครับไม่มีก็จริงๆห้องขนาดใหญ่เราก็ใหญ่พอที่ที่ให้แมวตัวใหญ่อยู่ได้ อย่างเมนคูนก็เคยมาอยู่ละสองตัวอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราให้จำกัดจำนวนห้องจำนวนแมวมากกว่าต่อห้องนะครับ แล้วก็แมวเขาก็เขาก็อยู่เขาก็ค่อนข้างสบายนะครับ ปัญหาหลักๆจะเป็นเรื่องของแมวที่ยังยังตื่นสถานที่นะครับบางบางตัวยังตื่นแล้วก็ยังไม่ยอมออกมาจากห้อง อันนี้ก็คงต้องใช้เวลากับเขา อย่างบางตัวเนี่ยมาเนี่ยเจ้าของก็จะค่อนข้างกังวลว่าแมวเขาจะเป็นแมวที่กลัวหน่อยก็จะมีผ้ามีคลุมมาคลุมมาปิดเขาเพื่อให้เขารู้สึกเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็เข้าใจแมวแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยเขา เขาก็จะเริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับ อันนี้ปัญหาหลักๆที่จะมี ก่อนเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการเช็คเรื่องวัคซีนอยู่แล้วนะครับ เรามีข้อจำกัดเรื่องเรื่องการ ดูแลน้องแมวของเจ้าของอยู่แล้วครับต้องมีการฉีดวัคซีนประจำปีตลอดต่อเนื่องนะครับ ถ้ามีถ้าถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็จะไม่รับต้องขออนุญาตเขาเพราะว่าเราเป็นสถานที่ปิด มันมีโอกาสที่โรคจะมาติดต่อกันได้นะครับ ก็ในเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยก็เราจากที่เราเห็นนะครับ อย่างชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบเลี้ยงแมวไทยนะครับ แล้วก็ยังมีคนไทยด้วยกันเองที่ก็ยังยังมองหาแมวไทยเพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ส่วนมากที่เข้ามาที่ผมพบนะครับ ก็จะเป็นคนที่ไปรับแมวจรมา แล้วก็มาเลี้ยงเขาคือไปพบมาหรือว่าแมวขนาดแมวพิการยังมีเอามาฝากเรานะครับ แมวพันธุ์ก็มีแมวสวยงามก็มีนะครับ อย่างที่มีอยู่ที่เนี่ยก็มีมีแมวสวยๆอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ก็จริงๆแล้วคนน่ามันจะเริ่มจากความรักความสงสารมากกว่า คนเข้าไปทีแรกเนี่ยอาจจะอาจจะมองว่าแมวน่ารัก ก็อยากได้แมวที่สวยๆเหมือนตุ๊กตา อันนี้ก็มี แต่พอเขามีแมวตัวนึงสวยๆแล้ว หลังจากนั้นจะเป็นแมวอย่างอื่นละ ที่เขามองว่า คือเขาจะเอ็นดูสงสารนะเพราะว่าแมวแมวจรเนี่ยมันจะเยอะจริงๆครับ ปกติคนที่เลี้ยงแมวจะมีแมวงอกกัน ก็จะงอกงอกกันไปเรื่อยๆครับ อย่างตอนแรกตอนเลี้ยงแรกๆครับ คุณพ่อก็บอกว่าอย่าให้เกินสามตัว ตอนนี้ผมมีหกตัวแล้วครับ ก็แมวจรประมาณ ห้าตัว ครับ คือเรื่องอาหารจริงๆ เวลามาฝากน้องแมวอาหารกับทรายเจ้าของต้องเอามาเอง เนื่องจากว่าอาหารของแมวแต่ละตัวเนี่ยที่เขาทานเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางทีอยู่บ้านเดียวกันอาหารก็ทานไม่เหมือนกัน เจ้าของจะเป็นคนบอกเราเองว่าจะทานอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือมีขนมให้ยังไงเวลาไหนนะครับ เจ้าของส่วนมากจะเป็นเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ก็คือให้เทอาหารไว้เลย บางคนก็จะมีเวลาว่าให้ให้ใส่อาหารเปียกให้หน่อย เติมอาหารเปียกให้ช่วงนี้ช่วงนี้ หรือว่าให้ขนมตอนเวลาเท่าไหร่ก็จะมีครับ ที่นี่มี สี่สิบเอ็ด ห้องครับ ก็จะแบ่งเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่เรามีประมาณ ห้า ห้า ขนาด standard นะครับก็จะเป็น type เริ่มต้นของเรานะครับ จะเป็นห้องเล็กสุด อันนี้ห้องน้องแมวจะอยู่ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ข้างในก็จะมีวงจรปิดนะครับ ก็จะมีที่ใส่ทรายนะครับ กระบะทรายแล้วก็มีถ้วยน้ำถ้วยอาหารให้นะครับ ก็จะรู้ว่าของใครอยู่ตรงไหน เราก็จะมีบอกเขียนว่าเขาจะให้อาหารตอนกี่โมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง deluxe ก็จะใหญ่กว่าห้องด้านล่างนิดนึง อันนี้อยู่ได้ประมาณสองตัว อันห้องนี้ก็จะขายดีกับห้องนี้ บางบ้านก็มาตัวเดียวแหละ แต่อยากให้อยู่ใหญ่ๆก็เอาห้องใหญ่เลย